สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่ช่วยในการม้วนริมหรือพับชาย ซึ่งจะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณสามแบบถึงสี่แบบเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าซองพับชายใช่ไหมพี่น้อย
ใช่ค่ะ ซองพับชาย หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าซองม้วนชาย
ซองม้วนชายซองพับชายซองม้วนริมก็คือซองตัวนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งซองตัวนี้จะมีไซส์ตั้งแต่หนึ่งทับแปดจนถึงหนึ่งนิ้วครึ่ง
จนถึงหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ
โหมีให้เลือกกันหลากหลายตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ไม่ว่าจะม้วนริมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ซองตัวนี้รองรับได้หมดนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีตัวนี้เรียกว่าตีนผีม้วนริมนะคะตีนผีม้วนริมอ่ะจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เบอร์เจ็ดครึ่งนี้มันประมาณกี่
เบอร์เจ็ดครึ่งก็น่าจะประมาณสามสามทับแปด
ไม่ไม่มันมันมีไซส์บอกเว้ย
เนี่ย
เดี๋ยวนะ
มิล
อยู่ไหนเนี่ยนี่แปดมิล
อ่าแปดมิล
อ่ามันมีถึงแค่แปดมิลนะคะนอกจากสองตัวนี้แล้วเราก็จะมีตัวนี้เรียกว่าซองพับชายติดตีนผี
ใช่ค่ะ
ซึ่งซองพับชายติดตีนผีเนี่ยจะมีแค่สามขนาดก็คือหนึ่งทับแปด สามทับสิบหกแล้วก็หนึ่งทับสี่ข้อแตกต่างของสามตัวนี้ต่างกันยังไงพี่น้อย
ข้อแตกต่างของสามตัวนี้ก็คือตัวเนี้ยคือถ้าเวลาการใช้งานนะคะก็คือซองม้วนชายเนี่ยถ้าเป็นซองเนี่ยลักษณะการใช้งานนี่ก็คือจะใช้งานสำหรับงานม้วนตรงๆ
อ่ะฮะ
นะคะม้วนตรงอย่างเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือผ้าบางได้แล้วก็ผ้าหนาไม่มากก็คือได้นะคะแต่ถ้าผ้าหนามากๆตัวนี้จะเราจะไม่แนะนำค่ะ
ก็คืออารมณ์แบบชีฟองผ้าซาตินมาถึงผ้าแบบผ้ายืดหรือผ้า
ค่ะ
sublimation ที่ทำผ้าพันคออะไรพวกนี้ตัวนี้รองรับได้หมดเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นตัวตีนผีตัวนี้นะคะตีนผีตัวนี้นี่ก็คือจะการใช้งานก็คือส่วนมากจะเป็นผ้าบางอย่างผ้าผ้าพันคอผ้าชีฟองผ้า
อ๋อ ซาติน
อ่ะค่ะใช่ค่ะก็คือจะจะเป็นงานแบบนี้
ก็คือสองตัวเนี่ยลักษณะคล้ายกันก็คือการใช้งานคล้ายกันแต่ต่างกันแค่ซองกับตีนผี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบม้วนริมตรงเหมือนกันเข้าโค้งมากๆก็ไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วเหมาะกับงานที่เป็นแบบผ้าบางประมาณชีฟองซาตินผ้า sublimation ทำผ้าพันคอผ้าปริ้นพวกนี้รองรับได้หมดนะคะแต่ว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ามาแบบถึงขนาดผ้าม่านเนี่ยก็ต้องสั่งทำเนาะเพราะมันหนาหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะส่วนตัวนี้นะคะคือตีนผีติดซองตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดกันสามไซส์เนาะก็คือหนึ่งทับแปด
ใช่ค่ะ
หนึ่งทับสี่แล้วก็สามทับสิบหกตัวนี้สามารถที่จะม้วนริมผ้าหนาผ้าบางได้หมดแล้วก็สามารถที่จะเข้าเข้าโค้งแบบเล็กๆได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ โค้ง โค้งแต่โค้งไม่มากอะ
โค้งแบบโค้งแบบ curve อะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติโค้งเป็นตัว U ตัวนี้ก็อาจจะต้องแบบมันยากหน่อยเนาะ
ยากหน่อยค่ะ
ใช่โอเคค่ะส่วนคลิปตัวนี้นะคะเราทำไปแล้วนะไปติดตามคลิปตัวนี้ได้เลยนะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมีทำคลิปสองตัวนี้เพิ่มยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ